ฮัลโหล วันนี้เรามีนัดกันนะคะ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกค่ะ ที่ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเจอกับนอตติ้งแฮมฟอเรสต์วันนี้เตะกัน3ทุ่ม โอ้โห เวลานี้ลิเวอร์พูลห่างหายจากการเตะ3ทุ่มมานานมาก รอคอยโหยหาเวลานี้มากเลยค่ะ ก็หลังจากที่เกมที่แล้วลิเวอร์พูลเอาชนะลีดยูไนเต็ดมาได้แบบถล่มทลายเลยนะคะ 6 ประตูต่อ 1ยิงถล่มทลายขนาดนี้กระสุนจะหมดหรือเปล่าโอ้โหต้องบอกว่าอาจจะไม่หมดนะ เพราะว่าลิเวอร์พูลเราเนี่ยได้แนวรุกมาแบบเต็มเหนียวไปเลยนะคะ หลายๆคนก็หายเจ็บกลับมาพร้อมลงสู้แล้ว แต่ก็ยังมีข่าวร้ายอยู่นะคะสำหรับบ๊อบบี้ฟิมิโนของพวกเราค่ะได้รับอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อเล็กน้อยนะคะ อาจจะพลาดแบบถึง 3 เกมด้วยกันเลย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะแนวรุกของเราเนี่ยล้นมากๆแล้วนะตอนนี้นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเกมของลิเวอร์พูลในช่วงนี้สามารถแบบ เรียกฟอร์มที่ดีกลับมาได้อีกครั้งคือเห็นในนัดที่แล้วโอ้โหเจอร์เกนคล็อปชมไม่ขาดปากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น passion ความมุ่งมั่นของนักเตะแท็กติกของเกมนะคะเจอร์เกนคล็อปแบบพอใจมากคือการ pressing ของทีมเนี่ยมันกลับขึ้นมา press ได้ดีอีกครั้ง คิดว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีสำหรับลิเวอร์พูลในช่วงปลายฤดูกาลนี้นะคะ ตอนนี้ลิเวอร์พูลอยู่อันดับ 8 ของตารางค่ะ มีอยู่ 47 แต้ม ซึ่งตอนนี้คะแนนก็ห่างจากอันดับ 4 อยู่ 9 คะแนนด้วยกันค่ะ ความหวังที่จะได้ไปแชมเปี้ยนลีกก็มันค่อนข้างที่จะลิบหลีนะคะ แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ทำทุกนัดหลังจากนี้ให้ดีที่สุดนะคะ แล้วค่อยไปลุ้นชาวบ้านว่าเขาเนี่ยจะสะดุดกันหรือเปล่า ทางด้านของฟอเรสต์เนี่ยนะคะ อยู่อันดับ 18 ของตารางตอนนี้ก็จะต้องดิ้นรนหนีตกชั้นอยู่ ฟอร์มก็ไม่ดีเอาซะเลยนะคะ ไม่ชนะมาเป็น 10 นัดแล้วเนาะแล้วก็ 3 นัดหลังเนี่ยคือการแพ้ 3 นัดรวดเลย ส่วนผู้เล่นของฟอเรสต์ก็มีผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บยาวเป็นหางว่าวเลยนะคะสถานการณ์ทีมตอนนี้แย่เอามากๆเลย แต่ถึงยังไงประมาทฟอเรสต์ไม่ได้เด็ดขาดค่ะ ทีมหนีตายเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ แล้วนัดที่แล้วนะคะที่เราไปเยือนฟอเรสต์ที่บ้านก็แพ้มา1-0ด้วยเอาเป็นว่านัดนี้ขอเอาคืนแล้วกันนะคะในแอนฟิลด์ค่ะจะได้รู้จัก วันนี้ขอล้มเจ้าป่าหน่อยแล้วกันนะคะ ซึ่งสกอร์เนี่ยก็คาดว่าอาจจะไม่ได้แบบถล่มทลายเหมือนเกมเจอลีดนะ แต่ก็คิดว่าแนวรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยมั่นใจขึ้นเยอะส่วนทางด้านของแนวรุกฟอเรสต์อย่าประมาทเด็ดขาดด้วยความไวความว่องของเขาเนี่ย อาจจะลงโทษลิเวอร์พูลได้ วันนี้ก็ขอคาดสกอร์ไว้ที่ลิเวอร์พูลเอาชนะฟอเรสต์ได้ที่ 3-1แล้วกัน